มาเถิดมากันเถิดนา น้องจ๋าจงอย่านิ่งเฉย เอาคราดพลิกดินแล้วมาเลย สนุกจังเอ่ยแปลงผักก็สวยดี สวยดี สวยดี แปลงผักเราสวยดี พรุ่งนี้จะมีผักกินแล้วนะ ผักสดนะจ๊ะ ปลอดสารเคมี จะเอาไปฝากใครดี แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง แบ่งปันไมตรีกับคุณน้าป้าลุง มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก
ธรรมชาติแหละ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุธแช่มล้ำ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกระถินเทพาไม้ยูคาลิปตัส นะฮะ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยามาร่วมปลูกผัก อย่าหวั่นกับภาระหนัก เพราะการปลูกผักมีประโยชน์มากมาย ปลูกผักปลูกผักมีประโยชน์มากมาย
รายได้นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นอาคาร เอ เอฟ แอล มีสนามกีฬา สามารถทำปุ๋ยทำอะไรเป็นกิจกรรมของทางหมู่บ้าน โดยใช้มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
เอ่ออยากให้พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นแหล่งอาหาร เอ่อเป็นแหล่งศูนย์รวมของคนในชุมชนครับ ตามโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ครับ แล้วดำเนินตามปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้า เศรษฐกิจพอเพียง ครับ เพื่อความยั่งยืนในชุมชนของเราครับ
ค่ะ
มาเถิดมากันเถิดนา น้องยา